สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับ กับคนชื่ออุ้มนะครับ กลับมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยครับ วันนี้กลับมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับ ประจำวันพุธที่ 3 นะครับ มกราคมนะครับ 2566 นะครับ วันพุธ ประจำวันพุธนะครับ พุธที่ 3 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ <coughs> คัดมาให้ตามสูตรกันเช่นเคยนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคอหวยลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันพุธที่ 3 มกราคมนะครับ 2567 ครับ วิ่งรูดกันที่ 4 นะครับ แล้วก็ 5 นะครับ 4 แล้วก็ 5 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ คู่เจาะจับให้ที่ 44 นะครับ 64 94 นะครับ 53 54 56 นะครับ นี่คือหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันพุธที่ 3 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ คัดมาให้ตามนี้นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูดกันที่ 4 นะครับ แล้วก็ 5 นะครับ กูเจาะจับไปที่ 44 64 94 นะครับ 53 54 แล้วก็ 56 นะครับสำหรับลาวพัฒนาวันพุธที่ 3 มกราคมครับ 2567 นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคอหวยลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีโชค มีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ